สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นพระสยามเทวาธิราชนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2520 นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันตรงที่ขนาดนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดนะครับ โค้ดเดียวกันนะครับผม ดูขอบตัดครับ ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันตรงที่ขนาดของเหรียญแค่นั้นนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ